สวัสดีครับ พบกับต้าอีกครั้งใน TAPaco ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาฟาร์มอนูบิสอยู่นะครับ จริงๆก็คือไม่ได้ตั้งใจจะมาฟาร์มหรอกมาเผาโอดินมากกว่า เพราะว่าเผาโอดินอนูบิสแล้วมันได้ค่า base ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเล่นเน้น base นะ ไม่ได้เล่นเน้น job มากนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันคือ job มันจะขาดอย่างรุนแรงมากก็เถอะนะ โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการ set skill นะครับผม ก็จะเป็นการ set skill ทั้งเรื่องของการจัดระบบของ auto และการจัดระบบ skill เพื่อใช้ในการทำ KVM คราวนี้นะครับเรามาดูระบบ auto กันก่อนครับ ระบบ auto เนี่ยมันจะมีนะฮะเราไปที่การฟื้นฟูอัตโนมัติอะไรพวกนี้เราก็สามารถเซตได้นะครับผมถ้าไม่อยากประหยัดนะครับขวด HP เยอะๆก็ปรับค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ HP ต่ำๆนะฮะในขณะที่ ฟาร์มนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า กลัวตายนะครับผมยังกลัวตายมากเพราะมันตีแรงนะฮะผมก็เซตไว้ที่ 50% ครับผม ก็จะเปลืองยาหน่อยแต่ก็โอเคอยู่ได้ครับ ต่อมานะครับผมการจัด skill กลุ่มนะครับหรือ group skill นะ แนะนำว่าให้จินตนาการถึงลำดับการใช้ skill ไว้ก่อนนะอันที่1นะครับผมคือ ผม set up ไว้ 2 อันนะครับผมอันนึงคือตีใกล้ อันนึงคือตีไกล นะครับ ตีใกล้นะครับผมที่สามารถเอามาใส่ได้ ถ้าหากสังเกตที่ skill ที่เลือกได้เนี่ยมันเลือกได้ไม่หมดทุกอันเนาะมันเลือกได้แค่บางอันครับผม skill ที่เป็นระยะไกลที่ผมมองว่ามันยังไกลอยู่ก็จะมีไกลมากๆคือ Venom Dart นะครับไกลรองลงมาคือ Soul Destroyer แต่จริงๆ 2 อันนี้มัน range ใกล้กันนะ ต่อมานะครับอันสุดท้ายนะครับ Venom นะครับ Slasher นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโจมตีระยะไกลอยู่ เพราะว่าระยะมันก็พอสมควรครึ่งหนึ่งของ Venom Dart นะครับแล้วก็ถ้าหากอยู่ไกลๆมากๆอะไรเงี้ย เวลากด auto แล้วเรากดเดินไปเดินไป auto ไปอ่ะมันจะไม่ใช้ นะครับก็มันจะใช้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในระยะมันพอดี ต่อมานะครับผม skill กลุ่ม ตีเดี่ยวนะครับ ผมเน้น slash เป็นหลักเพราะ slash เผื่อว่า ตีมอนตายหรือตีคนตายตอนจังหวะสุดท้าย เราสามารถใช้ slash ได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ Venom Knife แล้วก็ Ambush ครับ Ambush เนี่ยเอามา boost skill ของอาวุธเงา แล้วก็เอามาใช้เกี่ยวกับ stun ใน KVM นะครับผม แต่ก็ จริงๆ ผมต้อง reset skill นะฮะ เพราะผมลองผิดลองถูกมั่วเยอะเยอะเยอะมากนะครับ ก็ยังไม่ได้ reset skill ต่อมานะครับ การต่อสู้อัตโนมัตินะฮะ อันเนี้ย มือใหม่หลายๆคนนะครับ หรือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ นะครับ ว่า ทั้งหมดนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะโอเค เรามาโฟกัสกันที่บริเวณไอตัวใกล้ๆตัว skill ที่มันเป็นรูปดาบไขว้สีเขียวกับสีเทานะครับ ก็คือให้ skill นี้ถูกใช้งานเมื่อกด auto หรือเปล่านะ skill ไหนที่เราต้องการให้กดใช้งานตอนจังหวะที่มัน auto เนี่ย เราก็แค่ไปทำให้มันขึ้นเป็นสีเขียวครับ skill แถบแรก 4 อันจะเป็น skill ที่ผมมักจะเอาไว้ใช้กดนะครับ เป็นลักษณะแบบ manual นะ ก็คือใช้ skill play เล่นนะครับผม ส่วนอันหลังเนี่ยผมไม่ใช้ skill play เล่นนะ ยกเว้นบาง skill อย่างเช่น Enchant Potion นะครับ Anubis เป็นมอนธาตุ Undead อย่างคลิปก่อนๆที่ผมอธิบายเรื่อง Enchant Potion ไปนะครับ ถ้าหากเรา Enchant Potion แล้วไปตีธาตุ Undead นะครับ damage ของเราจะหายไปเยอะมากเกือบ 70-80% เลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีการ์ดงูด้วยนะ เราจะยิ่งแบบโดนลดไปเละเทะเลยครับนะฮะก็จะสังเกตว่า skill group ผมก็จะเอาไปอยู่ในเซตหลังเลยนะ ก็คือเรากะว่าไม่กดใช้ให้มันแบบสแปมไปมั่วๆเลยนะครับ เราไม่ได้สนใจมากก็คือเป็น skill ที่เน้นทำ damage มากกว่าเน้นทำจังหวะ ส่วน skill ที่มันเป็นลักษณะ manual ก็คือเน้นทำจังหวะมากกว่า damage แต่จริงๆ damage ก็แรงอยู่นะ โอเค ต่อมาบรรทัดที่ 2 นะครับ ระยะ auto นะครับผม ถ้าอยู่กับที่ก็คือจะไม่เดินไปไหนนะ ก็เหมาะกับการที่แบบว่าเราเซตตำแหน่งของการฟาร์ม หรือเราเซตตำแหน่งใน guild war ไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะยืนอยู่ตรงนี้เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะ assassin สาย skill ใน guild war นะครับ มีหน้าที่อะไรบ้างนะ ในกรณีกันบ้านและในกรณีบุกบ้าน ผมว่ากรณีบุกบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีหน้าที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราตีช้านะครับ ก็อาจจะเน้นเคลียร์คนคล้ายๆกับทำการบ้านเหมือนกันนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาทำให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะตอนนี้ใน guild war เนี่ยถ้าหากอัดไปเล่นไปคือมันกระตุกมากนะรอให้มันดีกว่านี้เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาครับ ต่อไปนะครับที่ใกล้เคียงก็ระยะประมาณ 5-10 เมตร จากจุดที่เรา mark ไว้ตอนแรก หรือตอนที่เรากด Start ในการกด auto นะครับ หน้าจอนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นกว้างขึ้น ถ้าหากว่าทั้งแผนที่คือทั้ง map เลยวิ่งมั่วเลยฮะ ต่อมานะครับคือการกดกลับคืนสู่ที่เดิมนะครับ ถ้าหากว่า monster มันอยู่ในระยะที่ไกลไม่ตี auto ก่อนบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้ตัวละครเราเดินไปรอบๆนะฮะแต่จุดยุทธศาสตร์หรือจุดที่เราเน้นความสำคัญอะเราจะใช้นะครับระบบเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือให้มันเดินกลับมาในจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเราอยู่เสมอ หลังจากที่มันเดินไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เดินแล้วหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยสุดท้ายไปอยู่ในร่องบันไดอะไรพวกนี้แล้วก็อยู่ในร่องบันไดทั้งคืนเอานั้นก็ไม่ work ครับ ต่อมานะครับ โต้กลับอัตโนมัตินะครับผมก็คือเมื่อเราโดนโจมตีนะครับ อันเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะ ในกรณีที่เราแบบตี monster เร็วมากนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปิด นะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบเรากดยืนอยู่กับที่แล้วเสร็จแล้ว monster เกิดแบบ มั่วๆ แล้วมันเป็นลักษณะ auto อะไรเงี้ย กดเปิดไว้มันจะตีตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดที่มาตีเราก่อนนะ มันก็จะทำให้การ spam damage เนี่ยสูงกว่าการที่แบบว่าเรารอไอตัวที่อยู่ไกลๆเดินมาหาเรานะครับ อันนี้เป็นวิธีการป้องกันนะ เพราะเราเป็นสายตีใกล้เนาะ เราไม่เหมือน Hunt ที่แบบว่ายิงไปเรื่อยๆได้เลยไม่มีปัญหา ต่อมานะครับ การปกป้องเพื่อนนะครับผม ถ้าหากเพื่อนเราโดนตีนะเราก็จะวิ่งเข้าไปหาเพื่อนก่อนเลย ไม่ใช่ฟังก์ชันที่ assassin อย่างเราใช้แน่นอนนะครับผม การโจมตีอัตโนมัติคือการโจมตีด้วยการตีปกตินะ การตีปกติเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า delay ท่าทางหรือ delay นะครับท่วงท่าในการตี บางครั้งมันไปขัดจังหวะ skill ผมเอาออก เพราะว่าผม test กับตัวหุ่นฟางแล้วนะครับ เอาออกแล้วทำ damage ได้มากกว่านะครับทำ DPS damage per วินาทีเนี่ยทำได้เยอะกว่า ผมก็เลยเอาออกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือใส่ skill ไม่ได้อัพเบิล ถามว่าตีแล้วมันแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงเลยนะครับผมเอาจังหวะมาใช้ skill ดีกว่า แต่ถ้าเรา set up skill ได้ไม่ครบ มันก็จะทำให้เรายืนเอ๋อยืนเฉยๆ อันเนี้ยก็อาจจะเอาตีธรรมดามาช่วยได้นะ ต่อมาจุดที่ peak ที่สุดคือลำดับการร่าย จุดที่ peak ที่สุดคือลำดับการร่าย เพราะลำดับการร่ายเนี่ยหลายๆ คนยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าลำดับการร่ายเป็นยังไง แล้วก็บางครั้งเนี่ยออกจากเกมเข้ามาใหม่ มันมีเรื่องของ bug เรื่องของอะไรพวกนี้ครับ มันเลยทำให้การจัดเรื่องของลำดับการร่ายเนี่ยมันดูยากนะ เข้าใจยากนะครับ แต่ว่าก็พอเข้าใจได้อยู่ นะ อันดับแรกนะครับคือปกติจะมีคำนะครับอธิบายไว้ว่า เราจะใช้ skill heal ก่อนต่อด้วย buff นะครับ buff ทีมก่อน buff เดี่ยว แล้วก็ damage AOE และ damage เดี่ยว นะ ในกรณีที่เราฟาร์มตัว monster ที่เป็นกลุ่ม การเปิดแบบปกติเนี่ย มันค่อนข้างโอเคกว่านะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ skill ที่มันต้อง boost ด้วย Enchant Potion นะครับ การที่เปิดเป็นปกติมันก็จะดีกว่าตรงที่ว่า Enchant Potion จะถูกใช้ก่อนตลอดเวลานะ เสร็จแล้วคราวนี้มันก็จะสแปมแต่ skill หมู่ นะครับ skill หมู่ delay ถึงปุ๊บ spam skill หมู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือใช้ skill หมู่อย่างเดียวเลย จนแบบมันมีช่องว่างแบบ delay อยู่หรืออะไรพวกนี้ มันก็ถึงจะค่อยไปใช้ skill เดี่ยว อันนี้เป็นลักษณะของปกตินะครับ เหมาะกับการใช้ในการฟาร์ม นะ ถามว่าเหมาะกับการใช้ใน KVM ไหม ถ้าหากเรา มองว่าเราจะใช้ skill หมู่ก่อนตลอด นะครับ แล้วค่อยไปใช้ skill เดี่ยวทีหลัง มันก็ได้ ถ้าหากเรามุ่งไปที่การฆ่า คนคนเดียว monster คนเดียวตัวเดียว อะไรอย่างเงี้ย การใช้แบบ ปกติก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ อย่างเช่นผมเอา skill Enchant Potion ไว้สุดท้าย ถ้าหากว่าใน KVM ถ้าหากเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็จะเป็นใช้เป็นอันดับท้ายๆเลยนะฮะ แต่มันจะวน skill จนครบ ถ้าหากเป็นแบบปกติมันจะอาจจะเกิดการที่เรียกว่าวน skill ไม่ครบนะครับ skill ท้ายๆไม่ได้ใช้ อันเนี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นครับ ถ้างั้นการใช้แบบปกติก็ต้องมาคำนวณดีๆว่าเฮ้ย skill ที่เราต้องการที่ให้เกิดการใช้งานเนี่ย มันวนพันพอดีหรือเปล่านะครับ หรือว่า skill อย่างเช่น ไปเก็บตัวแบบ 5 ตัวอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่า skill หมู่ 2 ทีไม่ตายอะไรเงี้ยอยากได้แบบ skill spam เดี่ยวด้วยอะไรเงี้ยครับ เรากดอันนี้ปุ๊บ skill ที่มันตีตัวเดียว มันก็จะไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะ มันก็ไปเน้นทำงาน skill หมู่มากกว่า ต่อมานะครับลำดับการ ไล่นะครับผมตามรายชื่อตามไล่ตามรายชื่อก็คือตามที่มันบอกเลย ถ้าอันไหนที่กดเครื่องหมายสีเขียวไว้มันจะใช้นะครับตามลำดับ นะครับตั้งแต่ skill แรกจนถึง skill สุดท้ายแล้ววนมา skill แรกใหม่ นะอันนี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีตรงที่ว่าถ้าหากเราวางแผน step การใช้งานไว้แล้วนะครับไม่อยากให้มันออกนอกลู่นอกทาง การกดอันนี้ค่ะการกดอันนี้มันก็โอเคนะครับผมหรือว่าเรากำลัง test skill อยู่แล้วเราต้องการลองสลับ skill ดู เราสามารถสลับได้เลยนะ ก็คือกดค้างแล้ววน หมุนวนอย่างเงี้ย เราต้องมากดที่ลำดับ skill ก่อน เราถึงจะสามารถที่จะเรียงลำดับการไล่ใหม่ได้ครับ โอเคนะครับ ในฟังก์ชันของการต่อสู้ auto มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันกับหุ่นฟางเลยว่ามันเป็นตามที่ผมบอกหรือเปล่านะ กับอีกอันนึงคือเดี๋ยวเราจะไปลองกับหุ่นฟางว่า การที่เรากดเดินเพื่อที่เราสั่งคำสั่งการใช้งาน skill เนี่ยมันดีกว่าการที่เราแบบปล่อยให้ skill มาทำงานไม่กดเดิน แล้วเรากด skill ย้ำๆๆๆเพื่อพยายามทำให้ skill ที่เราต้องการใช้มันออกเนี่ย มันโอเคจริงหรือเปล่านะครับ แบบไหนดีกว่ากัน โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราย้ายไปที่สนามประลองเลยครับ โอเค ตอนนี้นะครับผม เราก็มาอยู่ที่ลานประลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง auto กันนะครับ ตามที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะ ตอนนี้นะครับเซตของผมเปลี่ยนไปเซต KVM นะครับผม ตัวที่ผมใช้เป็น manual นะครับ จะเหลือกิมทูธนะครับโลเวนะครับผม และชุดเซต Hitting นะ แล้วก็เอา Venom Spam นะครับมา Venom Spam นะครับ มาอยู่อันแรกด้วย เพราะมันสามารถใช้งานได้หลากหลายครับ ก็เลยเอามาไว้ที่หน้าแรกนะ แต่ก็ยังให้กดเป็น auto อยู่นะครับผม ต่อมานะครับผม Venom Special นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องสลับนะครับ เอาไปไว้ทางด้านหลังนะครับผม ให้ท่าระยะไกลขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็ ท่าเดี่ยวตามนะ แล้วก็ Enchant Potion อันสุดท้ายครับ โอเค เนื่องจากว่า skill ที่เราใช้ในเซตนี้ Enchant Potion มีผลค่อนข้างหลาย skill นั่นก็คือมี skill Slash นะครับผม Venom Knight นะครับที่มีผลนะ โอเค แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ครับ ต่อมานะครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยครับ เวลาที่เรากด auto ครับ skill มันก็จะแบบ run ไปของมันเรื่อยๆ โดยเฉพาะแบบชุดหลังของเราเนาะ มันก็จะ run ของมันไปเรื่อยๆ อ๋อ เมื่อกี้ผม set up เป็น เลือกตามลำดับจะสังเกตได้ว่าผมใช้ Enchant อะตอนจังหวะสุดท้ายนะ Enchant Potion เดี๋ยวเรามา test การ cancel ก่อนเนาะ เนี่ยถ้าหากว่า skill มันยังอยู่เนี่ย บางทีแบบเรากดเนี่ย เห็นสีชมพูไหมฮะ กดไปมันไม่ใช้ แล้วก็นานๆจะใช้ที เราต้องกดแบบทียิบเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดเดินนิดนึงฟึบแล้วกด ใช่นะครับผม กดเดินเล็กน้อยแล้วกด มันจะหยุด auto ไปพักหนึ่งครับผม แต่ถ้ากดแล้ว กดช้าไปนะครับผม มันก็มีเหมือนกันที่มันจะออกนะครับผม แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกครับ เราต้องกดแบบกดค้างนิดนึงฟึบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครในขณะที่ทำการโจมตีด้วยครับ ต่อมานะครับผม เดี๋ยวเรารอนะครับ 10 วินะ ให้ Enchant Deadly Potion หายไปก่อน โอเค ผมปรับนะครับกลับมาที่อยู่ที่ปกติครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม คือจริงๆแล้วการลด delay ของผมไม่สามารถใช้นะครับ Meteor Assault Level 10 ได้ แต่ผมเลือกที่จะใช้ใน KVM เพราะว่า มันมีโอกาสติดที่ 25% ที่จะทำให้ติดตาบอดติด stun แล้วก็ Bleeding นะครับผม แล้วผมเอา Ambush เนี่ยไปไว้หลังๆเลยนะครับ ไปไว้อยู่ในเซต skill หมู่ เพราะว่า ผมใช้ skill นี้เป็นตัว stun แทน ถามว่า 25% มันก็ไม่ได้แบบ make sure เท่า Ambush เนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในท่า Hitting นะครับ หรือว่าอยู่ในสถานะ Hitting โอกาสติด debuff จะเพิ่มขึ้นอีก 75 รวมกันแล้วเป็น 100% คือทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับ Meteor Assault ในขณะที่สถานะ Hitting อยู่ เราจะสามารถมีโอกาสที่จะ stun นะครับ ที่ 100% แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นมันเลือก 1 ใน 3 ของสถานะ นั่นก็คือไม่หน้ามืด ก็ stun ไม่ stun ก็เลือดออกนะครับผม ก็เท่ากับว่าถ้าหากว่าเราไม่อัพเต็มแล้วเราไม่อยู่ในสถานะ Hitting โอกาสที่เกิดขึ้นที่มันจะเป็น stun หมู่เนี่ย ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณไม่ถึง 33% นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้แล้วมันเกิดเป็น stun หมู่ มันก็ดูคุ้มค่ากว่าการใช้ Ambush ครับ skill Venom Slasher เท่าที่ผมลองดูแล้วนะครับผม ตอนแรกๆผมคิดว่ามันไม่สำคัญ เพราะมันทำให้ Venom Splash ของเราเนี่ยทำสถานะพิษนะครับ เวลาน้อยลง เพราะว่าพอมันขึ้นนะครับ นับถึง 4 แล้วมันจะต้องทำ damage ต่อไปอีกประมาณราวๆ10 วินาทีนะครับผม หลังจากที่มีสถานะติดพิษที่หัวแล้ว มันจะทำสถานะธาตุพิษเพิ่มไปอีก 10 วินาที ถ้าหากเราทำใช้ Venom Slasher มันก็จะอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณ3 วิ 4 วิ อะไรประมาณนี้ครับ มันก็ทำ damage เหมือนได้น้อยลง แต่พอผมเอามาเช็คใน KVM หรือการ เช็คเวลาที่เรา โจมตีหรือมุ่งเน้นไปที่การ kill รายตัวนะครับผม Venom Slasher สามารถทำ damage ได้สูงมากนะครับ ถ้าหากว่าเราเซตไว้ใน skill หลังๆ ให้มันใช้ตอนหลังๆ และตั้งค่าเป็นตามลำดับ นะครับ มันก็สามารถทำ damage ได้ครั้งหนึ่งก็เกือบ 15,000 20,000 เลยนะ ก็เลยเหมาะกับการที่แบบว่าถ้าเราต้องไปวิ่งไล่พีทหรือว่าเราต้องทำ damage รัวๆนะครับ Venom Slasher ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ก็ดีกว่าการที่เราเอา Ambush Level เต็มมาใช้นะครับผม ก็ damage มันก็รุนแรงกว่าครับ อันนี้ผม plan ว่าจะอัพ Brute Force นะ แต่กำลังคิดอยู่ เพราะว่าผมว่าน่าจะทำเป็น 2 เซตดีกว่าไหม เพราะว่า skill ตอนนี้มันเต็ม นะ มันไม่มีช่องว่างให้ใส่แล้ว หรือว่าผมจะเอา Potion Enchant Potion ออกนะครับ แต่ถ้า Enchant Potion ออกไปเนี่ย อย่างที่ผมทำรีวิวเรื่อง skill นะครับ วิเคราะห์ skill Enchant Potion ถ้า Enchant Potion ออกไปเนี่ย มันจะทำให้ skill ที่มีได้รับผลของ Enchant Potion นั่นก็คือ Slash และ Venom Knife เนี่ย เบาลงนะครับ เกือบ 50% เลยนะครับผม ก็กำลังชั่งใจอยู่ครับว่ายังไงดีนะ หรือว่าเราใช้เป็น2 preset กดเป็น Enchant Potion ก่อนแล้วเปลี่ยนมาเป็น preset หลักแล้วค่อยเข้าลุย มันก็ทำให้เราเสียจังหวะค่อนข้างเยอะ กันนี้กำลังบวกลบอยู่ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองดูเลยผมว่า Enchant Potion น่าจะหมดแล้ว ถ้าหากว่าผมยืนไกลๆ แล้วผมกด auto ถ้าเป็นตามทฤษฎีของผมมันต้อง Enchant Potion ก่อน ฟืบ พร้อมนะ 1 2 3 นี่ครับ มัน Enchant Potion ก่อนเลย เพราะว่ามันคือท่า sup และมันก็ใช้นะครับ Splash ก่อนเลยนะ แล้วก็ Venom Slasher Soul Destroyer Venom Knife Ambush Slash นะครับ วนอยู่อย่างนี้ครับผม ก็คือไล่จากนะครับ skill sup skill หมู่ skill เดี่ยวนะครับ ตามลำดับที่เราใช้ ถามว่าแบบนี้ดีไหม ในความคิดผมมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้ Venom Slasher นะครับ เร็วมาก นะ แต่ถามว่าถ้าดูที่เลขเนี่ย อย่างที่เห็นดูที่ตัวเลข ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ เพราะว่ามันนับเนี่ยประมาณ 4 พอดีนะครับ damage ของผมลดลงในคลิปนี้นะ เพราะผมตี Talisman ลดนะครับ Talisman ลดเนี่ยคือหายนะครับ มันลดเยอะมาก นะครับผม มันลดเยอะมาก ATK ของผมตอนนี้นะครับ จาก 7,000 นะครับ ลดมา 500 นะครับผม มันลดเยอะมากครับ ขอให้ทุกคนตีติดครับ โอเค ถ้าหากเราเซตเป็นปกติมันจะไล่ตามความสำคัญนะครับ ตามที่ระบบเซตมาให้ นั่นคือ buff ก่อนนะ แล้วก็ skill หมู่ skill เดี่ยวนะครับผม สำหรับสาย skill ที่ฟาร์มผมแนะนำเป็นแบบปกติ แต่ถ้าเราดับ skill ก็คือเราจัดไว้แล้วว่า เราต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์ตามที่เรากำหนดไว้ ก็คือใช้ตามนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้ววนใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ Venom Potion Enchant Potion ของผมหมดนะ ฟึบไป Venom Splasher Destroyer Night Slash Venom Splasher อ่ะก็จะเป็นวน loop นะครับของ skill เดิมตลอดเวลานะครับผม ถ้าหากเราคำนวณเรื่องของ Ambush มาแล้ว ว่าประมาณนี้นะครับ Ambush มันจะวนมาที่ 2 วิพอดีนะ แต่ตอนหลังๆผมบอกเลย Ambush คือ เกือบจะเป็น skill ไม่จำเป็น ถ้าหากว่าหน้าที่ตอนของทีมตอนนั้นของเราอ่ะคือไล่พีทเพราะพีทใส่โอบูเนกเกือบหมดทุกคนเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติไปไล่ฮันอย่างเงี้ย แล้วฮันส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้ใส่ โอเค มันก็ยังได้อยู่ โอเค นะครับ การเซต auto skill นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็น step ให้นะครับ ว่าใน KVM ผมใช้ step การใช้ skill แบบไหนบ้างนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปดูว่าสามารถที่จะใช้ ตาม step ที่ผมบอกได้หรือเปล่า คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น step ใน KVM นะว่าผมใช้ step skill ยังไงบ้างนะ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูว่าดีไม่ดียังไงใช้แล้วมันใช้ง่าย ใช้แล้วมัน โอเคหรือเปล่านะครับผม KVM มันเป็นเขาเรียกว่า skill play เนาะ skill play กับ team play นะครับ ก็ถ้าหากว่าฝึกไปเรื่อยๆ ความสามารถทั้งสองอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะครับ การเล่น assassin ก็จะสนุกมากนะครับ บางทีผมไปดูHunter Live KVM อย่างเงี้ย ผมรู้สึกบางทีมัน เราเล่นแอดมาก่อนแล้วเราไปเห็นเขาเล่นอ่ะ ผมว่าบางทีมันดูน่าเบื่อเนาะ เออเพราะเขายืนยิงอย่างเดียวเลย แต่ของเราเนี่ย KVM สำคัญมากครับ เราเล่น KVM ให้มันใช้ step ให้ได้นะครับผม แล้วใช้ skill play ให้สูงที่สุดที่เป็นไปได้ รับรองครับ Assassin Cross คือ ที่ 1 ของการเล่น KVM ครับ แต่ลองลงมา Blacksmith นะ Blacksmith ช่วงหลังๆ skill มันมาก รอติดตามได้เลยครับในคลิปหน้านะครับ step KVM ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สวัสดีครับ